ผู้จัดการเผยอาการล่าสุดเอสกันตพงศ์เคลียร์ชัดดราม่าปิดข่าวฟื้นแล้วทำเอาหลายคนที่ติดตามข่าวพระเอกเอสกันตพงศ์เกิดอาการวูบหมดสติในงานอีเวนต์ดีเบตเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมาใจชื้นหลังจากที่ทางด้านเพจวัดดังได้โพสต์ภาพพระเอกดังฟื้นแล้วเรียบร้อยแต่ไม่วายกลับโดนประเด็นดราม่าหลังภาพดังกล่าวได้ถูกลบออกไปจากเพจสร้างความสงสัยให้ใครหลายคนว่านี่คือรูปปัจจุบันหรือไม่หรืออาการล่าสุดเป็นอย่างไรหรือพระเอกหนุ่มหายป่วยแล้วเหตุใดจึงไม่แจ้งข่าวล่าสุดทางด้านผู้จัดการของเอสชี้แจงกับทางด้านสื่อว่าทางครอบครัวไม่มีเจตนาปิดบังอะไรแต่อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าครอบครัวเพิ่งจะสูญเสียคุณลุงไปและยังอยู่ในช่วงของการจัดงานศพคุณลุงอยู่ส่วนอาการของเอสตอนนี้ก็พักฟื้นอยู่อยากให้รอทางครอบครัวออกมาชี้แจงน่าจะดีที่สุด